ของแม่มัน
พี่น้อง
เลขหน้าแต่ของแม่เป็นเลขหลัง
วันนี้พ่อค้ามารับแล้วครับนี่ครับ
พ่อค้ามารับ
พ่อค้าประจำสวนครับผม
มะเขือเทศลังละ1,500
เอา1,500พอดีตอนแรกผมเพื่อว่า1,200หนึ่ง
ขึ้นราคาแล้ว
โอ้ตายตายตาย ปลูกต้นมะเขือเทศกันรวยต้นสัน นี่ครับพอยนครับพ่อค้าประจำสวนครับผม
ผู้ใดสนใจติดต่อได้
ติดต่อได้เด้อผู้ใดมีมะเขือเทศขาย รับไปฮอดทางภาคใต้ก็ไป ซาเล้งขั้นนี่
รับส่งถึงที่ผู้ใดต้องการ
พ่อค้าไทยยิ้มหวานๆพ่อค้า คนเห็น
ครับ ครับกำลังเอาลงลังครับพี่น้องสั่งครับ ตอนแรกผมบอกราคาว่าลังละ1,200ตอนนี้ขึ้นมา1,500เด้อพี่น้องเด้อ
ใครสนใจ
ช่วงปีใหม่ครับผม
พ่อค้าเขามาเลย
โอ้ อย่างมีจักรอยอะไรด้วยเนาะ
เก็บว่าทันหรอก
เก็บว่าทัน
เน่าอีก
จ้ะคนเก็บ
ช่วยใส่รถเก็บก็ยังต่างประเทศเขาเนาะ
ไม่ยุ่นละใส่ทีเดียวยังไปเก็บ ลังก็ลังเล็กไงเว้ย
อ้าว
นั่นเหลียวเจ้าของสวนกำลังใหม่นะ
รถพ่อค้าคันนี้คลาสสิกคลาสสิกพี่น้อง เที่ยวมาอยู่นี่5-6 ปีอะคันเก่าอยู่ ปานใดสิออกสี่ประตูเที่ยวบ่
ถ้าได้ลูกเขยก่อน
เดี๋ยวได้ลูกเขยมาดิ
ได้ค่าดองลูกเขยแล้วเปลี่ยนออก
โอ้ ส่งคืออยู่ส่งคืออยู่กันสัน
เกี่ยวไว้แข็งแรงตัว เด็ดปี
เป็นตาได้อยู่ที่
ไปไหนลูกเขาหัว
ถ้าอีนี้ไม่มาช่วยตัดมาแล้วหรอ
นี่มาสวย
โอ้มันอันออกช่วงปีใหม่พอดีเนาะ ใส่ช่วงปีใหม่พอดีเลยว่ะ
แม่ต้นกาว่าพี่โอลิฟไปเยอะๆวะ
คิดว่าเสี่ยวถิ่มดีพ่อเอกว่าเอาเลย
เอามาปลูกอะไรทำไมบ้าเนี่ยก็ได้ว่า
เอาปลาล่ำลูกก่อน
โอ้ถ้าผู้ใดมี มะเขือส้มพันธุ์นี้ก็ บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อค้ารับบ่อั้นครับ มือละตันสองตันก็รับบ่อั้นเที่ยวมือหนึ่งบ่ต่ำกว่าสี่ห้ารอบครับมอไซค์คันนี้ ซาเล้งคันนี้
เดี๋ยวไอ้ตั้ง
ครับ เอาขึ้นมาได้ยินเสียงคุ้ยบาดเนี่ย คุ้ยคือห้อง
ห้องโต้กันยังวันคนซื้อ นี่อย่างแม่มัน
มันก็พากลูกพากแม่เขาซะเนาะเนาะ
ไอ้ว่าสั่น
มันสีบ่เป็น
กล้วย
จังไดล่ะบัดที่เนี่ย โอ้เต็มรถพอดีพี่น้องวันนี้ เต็มรถพอดี
งามนะโจ
จะหน่วยงามครับ
เอามะนาวมาก่อนมะนาวมาก่อน มะนาวมาลง
ตั้งบักนาวพี่น้อง ตั้งมะเขือเทศครับ มีครบทุกอย่างครับอยู่สวนครับตอนนี้
มะเขือเทศมะนาว
ขาด
มะละกอ
อย่างเดียวตั้งแต่คนตำครับ
พริก ฝรั่งขาดแต่คนตำ ครกมีสากมีปลาร้ามีน้ำปลามี
หาส้มตำ
ขาดคนตำ
เนี่ยถ้าแบบโทษเรียกเรื่องแล้ว
โอ้ขอบคุณหลายที่ตามนะครับผมเอาไปสำนีกันเด้อพี่น้องเด้อ อันฝากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าแน่พ่อค้าว่า ปลูกย่ำไหนยังค่อยจะได้ราคาเนี่ยปลูกมะเขือเทศเนี่ย
ย่ำมีละ เก็บย่ำมีละ
กระปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาไป
เดือนแต่เดือนพฤษภา
จากไอ้ ท่านว่าไปย้ายไปปลูก
ครับ
ท่านว่ามกรากุมภาย้ายไปปลูกเพราะว่ามันสิบ่มีผู้รับซื้อ
โอเค ตามคำที่พ่อค้าบอกนะครับ พี่น้อง บ่เสื้อพ่อค้าอย่างไอ้บ่หุ่นที่เสื้อไผล่ะครับผม
คือหอมคือซี่หอม ซี่หอมในปลูกจากพฤษภาไป แล้วต้นหอมปลูกพฤษภา สิมีราคาถึงโลละ100
ครับผม
ถ้าปลูกเดือนนี้กิโลละ8 บาท
<laughs>
ซี่หอมมาให้ซื้อกระดาแม่
คือยังอันนั้นเหรอครับเนี่ยคือยังไม่ได้แปลงเลย <laughs> หลายโพด
ท่านก็บอกเขาบอก หน้าแม่
โอ้ขอบคุณหลายๆที่ตามนะครับผม
ก็บอกเขาบอกท่านหน้าแม่
อ๋อเต็มรถอีเลีย คุ้มค่ายเลยซาเล้งคันเนี่ย
น้ำไปอยู่ดากไงเด้อ
งานนี่
กุญแจเขางานมีสา
จะถามภาษาใดเด้อ สาตาได้มัน
อันนั้นก็อยู่นั่นแหละไม่ต้องขึ้นมา
บอกแล้วให้ออกกระบะ มันบ่พอใส่นี่เห็นบ่น่ะ
แดกบ่พอ
มีการตกปาก
แดกบ่พอ
ยกขึ้นยก
โอ้ยมันจะเทกระจาดแล้วเนาะเนาะเนาะ
เอายางมามัด
ข้าสันเอาไว้สำเนียงกันพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อขอบคุณหลายๆติดตามครับผมสวัสดีครับ สนใจขายผักติดต่อเบอร์ได้ครับพี่น้อง อันพ่อค้า
0802415643 บ้านจระเข้
ซื้อ
สุริยนต์
พอย่นนะครับผมเด้อเบอร์โทรตามนี้เด้อใครขายของขายผักในเขตอำเภอบ้านฝางในเขตอำเภอหนองเรือ
นี่แหละเจ้าใหญ่ที่สุด
นะครับ เจ้าใหญ่สุดในเขตอำเภอหนองเรือบ้านฝางแล้วครับตอนนี้ครับ นี่แหละครับ
เห็นบ่เอาหนาบ่ข้างๆได้ไหมล่ะ
สนใจติดต่อได้ตามเบอร์นี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เราบ้าน